5 โรคร้ายที่แฝงมากับโซเดียมนะคะ ซึ่งโซเดียมในที่นี้ก็รวมไปถึงกลุ่มของอาหารที่ใส่เครื่องปรุงเยอะๆ หรือว่ามีปริมาณโซเดียมสูงๆนะคะ อย่างเช่น อาหารแปรรูป อาหารหมักดอง อาหารแช่แข็ง อาหารกระป๋องนะคะ หรือว่าอาหารที่แช่อยู่ในช่องฟรีซนะคะ ที่เรานำมาอุ่นร้อนและทานได้เลย นั่นก็มีปริมาณโซเดียมสูง รวมไปถึงขนมถุงขนมซอง หรือว่าพวกกึ่งสำเร็จรูปต่างๆ ก็มีปริมาณโซเดียมที่สูงนะคะ และยังรวมไปถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์พวกขนมเค้กขนมปังขนมเบเกอรี่นะคะ ที่มีการใส่ผงฟูเข้าไปก็จะมีปริมาณโซเดียมสูงด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อเราบริโภคโซเดียมเยอะมากเกินไป เกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการต่อวันก็จะทำให้ร่างกายเราก่อเกิดโรคต่างๆนะคะ ซึ่ง 5 โรคร้ายที่มาจากการที่มีโซเดียมสูงนั่นก็คือโรคหัวใจ โรคกระดูกพรุน โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และโรคไตค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเป็นโรคเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง เพื่อสุขภาพที่ดีของเรากินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ